สวัสดีจ้า ก็หลังจากที่แบบว่าอ่าในอ่านคอมเมนต์แล้วก็ดูจากอ่าการ แสดงความคิดเห็นในคลิปหมวยอะไรเมื่อเช้าเงี้ยเนาะก็หลายๆคนเขาอวยพรแล้วก็บอกหมวยหน้าเด็กก็แบบว่าดีใจมากเลยอะไรอย่างงี้แล้วก็เอ่อ หลายๆคนก็ถามว่าอธิษฐานอะไรในปีนี้อะไรเงี้ยก็บอกกันตรงๆเลยว่าอยากให้ธุรกิจการงานการค้าขายอะค่ะเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆแล้วก็อยากให้แบบว่าคนที่เรารักอะค่ะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโดยเฉพาะแบบว่าคนในครอบครัวแล้วก็คนที่สนิทๆอะค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือ โอ้ยอยากจะได้เจอรักแท้สักทีนึงอะไรอย่างงี้ก็ขอให้แบบว่า ปีนี้นะคะเจอ คนที่เราคาดหวังไว้ อยากเจอแบบว่าคนที่แบบเอ่อ นอกจากที่จะรักกันแล้วก็เข้าใจกันนะคะแล้วก็สามารถปรึกษาได้มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ เอ่อคนเราจะรักกันมันไม่ใช่เรื่องยากค่ะแต่การที่เราจะได้อยู่ด้วยกันโดยโดยที่แบบว่ารู้จักให้อภัยกันแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินมันค่อนข้างหายากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอ่อรวยจนไม่ได้สำคัญนะคะขอแค่แบบมีความอดทนเพราะว่าในตัวหมวยอะหมวยค่อนข้างที่จะมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบในหน้าที่ค่อนข้างเยอะมากๆก็แบบว่าต้องแบ่งสรรปันส่วนเวลาค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืองานหมวยก็ที่ไม่สามารถที่จะทิ้งได้จริงๆอะไรเงี้ยก็หมดโมเมนต์แบบว่างุ้งงิ้งนุ้งหนิงแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะสามสิบเอ็ดแล้วก็เอ่อสาวโสดสาวแก่อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างหาแฟนยากนิดนึงเนาะก็ต้องทำใจอะค่ะยังไงก็ขอให้มี เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักอย่างนี้ตลอดตลอดไปนะคะแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ยังรักแล้วก็ชื่นชอบในตัวหมวยอยู่นะคะหมวยก็เอ่อรู้สึกยินดีจริงๆนะคะที่แบบว่าเราอยู่กันเหมือนแบบพี่แบบน้องกันนะคะก็ขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะถึงจะเป็นแค่เอ่อข้อความการอวยพรเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วมันมีค่าสำหรับหมวยมากๆนะคะปีนี้เป็นปีที่หมวยมีความสุขมากถึงแม้ว่าจะไม่ได้ของขวัญเลยก็ตามการเม้นก็เป็นสิ่งที่มีค่าในชีวิตของหมวยนะคะก็หาซื้อไม่ได้แล้วค่ะไงก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็รักกันไปแบบนี้ตลอดๆนะบ๊ายบายจ้า